ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งกระเจ้าลงป่าทางจังหวัดอุดรนะครับผม อ่าอยู่บ้านหนองฮางครับพี่น้อง ตำบลเชียงพินครับผม อ่าราคาบัตรลงมื้อนี้อยู่ที่สามร้อยบาททุกที่นั่งนะครับผม อ่าขนาดบ่อจะประมาณนี้นะครับพี่น้อง บ่อมื้อนี้จะบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องคนนี้เต็มเลยครับผม แน่นบ่อละ ขนาดบ่อจะประมาณนี้นะครับผม อ่าเริ่มแล้วครับพี่น้องดอกแรกอุ้ยยังขอเนาะอยู่อยู่นะ อ่าเริ่มแล้วครับพี่น้องดอกแรกอุ้ยของไงเขาแล้วครับผม เอ้ยปลาบึกครับพี่น้องเอา เบิ่งกันรัวๆครับพี่น้องดอกแรกเอา
แล้วแล้ว
พูดนะโอ้เข้ากันรัวๆครับพี่น้อง
เย็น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  จุ่มน้ำไว้จุ่มน้ำไว้ย่ายมัน ย่ายมันเออได้ปลาคอนะ
โอ้โหหน้ากล้องปลาคอเขาครับพี่น้อง อ่าดอกแรกครับของไงเขาได้พี่น้องเด้อรัวๆครับอ่า ลุ้นกันครับผม
ตาข้างหัวตาข้างหัว โอ้ย เบียงมาทางแนวตักสิแม่แนวตักมันเชงเบียงมาทางแนวตักสิแม่ โอ้ย จะบาดเนี่ย
เรียบร้อยครับพี่น้องนะเป็นปลาบึกไว้มาครับพี่น้อง ดูนะ
ทางไงเดียว
อู้น้ำกระจายแล้วครับน้ำเดือดครับดอกแรกพี่น้องเอา ไผตักเร็วพนันได้แล้วครับดอกแนว อยู่ครับ คนตักได้พี่น้องเด้อดอกแรก น้ำเดือดแล้วครับเลี้ยวไปทางไหนก็ได้พี่น้องเอาเขารั่วๆครับผม คนหนักไกลๆก็ยังไม่ได้ได้เด้อพี่น้องบืนอยู่หุ่น มีปลาบึกด้วยพี่น้อง อ่ายังเอาไปได้นะครับผมเนาะ พูดอะอุ้ยเขารั่วๆพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องเขาพร้อมกันครับ อืมแน่ๆนะครับพี่น้อง อืมเขารั่วๆเลยครับพี่น้องเอา สายน้ำกระจายอุ้ยพูดอะ อุ้ยน้ำกระจายน้ำกระจายครับ น่าจะเป็นบึกแล้วพี่น้อง เบิ่งจากสี สีน้ำกระจายเลยบ่บึกกับบิ๊กไว้แล้วครับพี่น้อง อันนี้ให้เบิ่ง หลายๆมุมก่อนนะครับผมเนาะ ว่ามันเข่าหน่อยเข่าหลายคนครับ อุ้ยน้ำกระจาย ครับอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง ออกรัวๆเลยครับคุณนะ เห็นตาหางครับพี่น้อง ตัวปลาใส่อยู่ประมาณสองโลมั้งพี่น้อง โลสองโลครับ แต่นอกขาดขาดอยู่ใส่อีก อืมน้ำกระจาย อันนี้รุ่นน้อยแล้วพี่น้อง ตำแขน อู้ยพุ่นไกลๆกับเขาพี่น้องพุ่นนะ เขาเลี้ยงกันเลยครับเอ้า บาน อืมน้ำกระจายครับพี่น้องพุ่นนะ คุณครับแม่เสือแดงกับเขาได้พี่น้องพุ่นนะ ช่วงนี้เบิ้ง ไปก่อนพี่น้องว่าเขาดังได้เนี่ย เพราะว่ากระเจ้าอ่ามันจิตากยากแน่เนาะครับผมอาจจะซ่าก็เลยอาจจะบ่ได้ ให้เบิ้งคักได้ครับพี่น้องตอนมันเขา อ่าเบิ้งหน้ากล้องครับพี่น้องเพี่ย เบิ้งตะเพียนครับปะเนียนครับพี่น้อง ใส่งามๆครับพี่น้อง ปะเนียนกับตะเพียน โอ้ย โอ้ยยังโดดขึ้นมาใส่อ่าเรียบร้อยครับผม อืมเมืองแม่นี่แล้วเขา บาทสองบาทสามครับพี่น้อง โอ้ของแม่เนี่ยครับคุณนะ อ่าเรียบร้อยครับผม โอ้ยน้ำกระจายครับพี่น้อง อืมอันนี้ปลาอย่างนอกพี่น้องอุ้ยน้ำเดือดน้ำเดือด อ่านวลจันทร์หรือเปล่าครับพี่น้อง อันนั้นเป็นนวลจันทร์นะครับผม ฮึบเรียบร้อยครับผม เบิ่งหุ่นครับพี่น้องดังใกล้ๆบ้าน โอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้น่าจะเป็นนวลจันทร์ครับผม ยี่สกครับพี่น้องตัวนี้ ยี่สกหน่อย อืมน้ำกระจายน้ำกระจายครับผม อุ้ย ได้บ่ได้ครับได้บ่ได้ อยู่บ่อยู่อึ๊บ <laughs> ยังบ่เข้าครับ ยังบ่ได้นะครับพี่น้อง ชึบ อ่าเรียบร้อยครับผม เสี้ยนตีบนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้อง นะครับนวลจันทร์บ่ครับพี่น้อง เป็นนวลจันทร์ไงครับผม โอ้ยคุณนะ อยู่บ่อยู่ครับฮึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาตั้ง อืมน้ำกระจาย ไม่ได้เด้อครับผมฮึบ อยู่บ่อยู่ฮึบ อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้อง คนไทยกับรุ่นน้ำคือกันครับ นี่นายเป็นยี่สกนะครับพี่น้องหางแดง อ่าเรียบร้อยครับ อืมน้ำกระจายฮึบ อืมน่าจะเป็นนวลจันทร์หรือเปล่าพี่น้องที่น้ำแห้ง อ่าของพ่อเรายังตากไม่ได้นะครับพี่น้องอ่า ปลาบึกนะครับของของพ่อเราที่ให้เบิ่งเท่าแรก อยู่บ่อยู่ครับ อ่าเรียบร้อยครับผมโอ้นวลจันทร์นี่ครับพี่น้องอืมอุ้ยน้ำกระจายครับ นวลจันทร์เริ่มออกมารัวๆแล้วพี่น้องพูดอะ บนนวลจันทร์ก็ยี่สกเลยครับผม อู้ไกลๆกับเขาแล้ว อ่ะเห็นนะพูดนะครับพี่น้องไกลๆคุณ อุ้ยดึงดึงดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วไปยังล่ะ อุ้ยอยู่บ่อยู่ ไปยังแล้วครับพี่น้อง นวลจันทร์ใหญ่บ่ครับ เลียนละเลียนละพี่น้อง อู้ไกลๆกับเขาได้พี่น้องคุณ อู้นเสียงแดงเสียนตีเพื่อพี่น้องคุณยืนตั้งเรื่องคุณ อึ๊บนะผู้ตักเก่งกับสิตักไว้ครับพี่น้อง โอ้นี่เป็นปลาบึกครับพี่น้องว่าเป็นนวลจันทร์โอ้แม่ครับ ยังไม่ได้เลยครับพี่น้อง ปลายังครับ อืมน้ำกระจาย อยู่บ่อยู่ ฮึบ อุ้ย ฮึบ ยังไม่ได้นะครับผม อ่าเรียบร้อยครับอุ้ยโดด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 ลงไปละโดดโดด ฮึบอ่ายังไม่ได้นะครับผม อ่าเรียบร้อยครับโอ้เข่าสามหมื่นตัวพี่น้อง ยี่สกตัวโอ้นะไกลๆกับเขาพี่น้อง น้ำกระจายอยู่ครับผมฮึบ อ่าเรียบร้อยครับผม เข่าสองเข่าสามเหมือนกันครับ โอ้เสียนตีบกับเขาดีครับพี่น้องคุณนะส่วนเราส่วนเราเยอะ ปนินไงครับพี่น้องคุณนะ โอ้ปนินโตงาม อืมเอาอยู่บ่อยู่เอาเอาเลียนละเลียนละ เขารั่วๆเลยพี่น้องเอ้า อืมเลียนเลียนน้ำกระจาย อ่าเรียบร้อยครับผมเบิ้งส่งเอ่อบ่อนี่บ่น่าจะลึกครับพี่น้อง แล้วเลาะกลางเขาเจ้าย่างได้เลย อืม นินใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยหัวหน้ากระจายครับผม ฮึบแลนแลนแลน อันนี้นายเป็นยี่สกนวลจันทร์นะครับ อ่าเรียบร้อยครับผม โอ้เข่าสองเข่าสามหมุนพี่น้องเอ้าเพิ่นผู้ตักเร็วโอ้แนวตักกะหักบ่นะ <laughs> โอ้เบิ่งหมุนปลานิ่นแหม่พี่น้องแหม่ แนวตักจนหัก โอ้ยนางกระจายครับพี่น้องคุณนะ อืมนวลจันทร์ครับพี่น้อง ฮึบ เขารั่วๆครับผม ถึงชั่วโมงแรกครับพี่น้องเอา ได้ มานกับสาวสาวครับพี่น้อง คนนะเสียงกรีด ได้อยู่หน้ากล้องก็บ่เขายักเทียเนาะ <laughs> ยกว่าได้ก็โอ้ย อุ้ยอุ้ยมาคูเลย โอ้โดดสองเลยหัวต้นพ่วงมาหน้ากล้องมาเขาว่าสั่น มาเลยโดดออกตัวนึงพี่น้อง เหลือยี่โซครับนวลจันทร์โดดออก เข่าสามตัวเหลือสองตัวครับพี่น้อง ตัวที่สามโดดออก เอาเพื่อนไปด่างนั่นปลามือสอง ฮึบอุ้ยเขานั้นอีหลีบ่บัน โอ้ไปผุนอีหลีครับพี่น้องพูดนะ ปลามือสอง เอ้ยอยู่บ่อยู่ <laughs> น้ำกระจาย อืมอยู่บ่อยู่ครับนวลจันทร์ครับพี่น้องเอาเอาเอา เจ้าซอยกันแล้วครับผม อ่าเรียบร้อยครับผม โอ้ได้บ่ได้แล้วหลุดนี่เอาเอาเอาอยู่บ่อยู่เอาเอา แม่แน่กับหมานะครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ของแม่แน่ก็ได้เรื่อยๆพุ่นน่ะเขาสองเขาสามอุ้ยอยู่บ่อยู่เอา ฮึบอ่าเรียบร้อยครับพี่น้อง ตักปลาเก่งครับ อืมดิ้นดิ้นเขาตั้งซะเนาะ อืมน้ำกระจาย โอ้ปลาบึกยังเหลืออยู่ครับพี่น้อง ได้ได้นะครับผม อืมยี่สิบครับพี่น้อง นางนี้ยังเขานอนนี่มาล่ะอือ อุ้ยนางหัวใจพี่น้อง อยู่บ่อยู่ อ่านวลจันทร์ครับพี่น้องครับ อุ้ย ดินยางแรงครับพี่น้อง ฮึบ ดึงบ่อยู่ ฮึบ น้ำกระจายครับผม อยู่บ่อยู่ครับ โอ้แม่คนนี้เบิ่งไอ้เสื้อสีฟ้าๆยังบ่ได้ปลาอยู่เลยพี่น้อง ฮึบเอาแลนแลน ขาดบ่ขาดหาเรียบร้อยครับพี่น้อง ชมพู่หมวกสีน้ำเงินครับ โอ้ปลานิ่นไงพี่น้อง อุ้ยอยู่บ่อยู่แล้วครับ อืมน้ำกระจายไปทางคุณครับพี่น้อง อ่าเรียบร้อยครับผม อุ้ยเข่าสองเข่าสามหมื่น เข่าคู่บ่นะปลานิ่นบ่ อ่าเรียบร้อยครับหนึ่งตัว สองตัว อุ้ยน้ำกระจายแล้วครับผม อืม อาจเป็นนวลจันทร์นะครับผม ใส่กิโลเนี่ยนะครับพี่น้อง เรียบร้อย โอ้เข่าสองครับพี่น้องเอา อุ้ย น้ำกระจาย ฮึบ นวลจันทร์ครับพี่น้อง อ่าเรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> ขาดจ้อย มาแล้วพี่น้องยังเขาโอ้โหดึงแล้วครับดึงแล้ว โอ้ปลานิ่นใหญ่ครับพี่น้อง สีบวยๆ ปาดเบิ่งบ่ดินบ่หยังก็บ่คอก็ได้จับง่ายแท้เหี่ยวบ่ อันน่ะคอใหญ่แหมปาดจับเอาซื่อๆวันนี้ เอาหยังล่ะพี่น้องเอาเอาเอา แม่ผู้นี้เราก็หมานแท้เลยพี่น้อง <laughs> เขาเรื่อยอยู่เด้ครับ อุ้ยอยู่บ่อยู่ครับ เอาอุ้ยน้ำกระจายครับ อ้าว ไปออดรอดซ้ำ ฮึบอยู่บ่อยู่อีกเอา ตักฮึบ เอ้ยลอยเข่าด่างตักเลยดอกนี้ โอ้ผลเขาคู่ครับพี่น้องป้าเนาทั้งนี้ทั้งไอ้ยี่สก ป้าเป็นยังแต่ตัวใหญ่นี่พี่น้อง เป็นนวลจันทร์ครับผม ฮึบ อ่าเรียบร้อย สองตัวเลยพี่น้อง สองด่างตัวเป็นสองตัว อ่าด่างหนึ่งบ่เห็นแล้วพี่น้องหายไปใส่แล้วรอดบ่ พุ่นนะครับ เสือสีชมพูหมวกไรอาหารพุ่นอ่ะอู้นางหัวใจอยู่เอ้าแม่เสือแดงกับเขาเอ้าบาดเอ้า เขาแข่งกันแล้วพี่น้อง พุ่นอ่ะเขาแข่งกันแล้วครับผมสองคนเลยพุ่นอ่ะ อือ อันนี้เรียบร้อยครับพี่น้องอู้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องตัวนี้ นวลจันทร์ครับผมอุ้ย แบบเดียวครับพี่น้องอะคนตักปลาเก่งสิประมาณนี้แล้วพี่น้อง โอ้ตะเพียนใหญ่ครับพี่น้อง สบายตัวละสามบาท อุ้ยแลนแลนแลนพี่น้องโอ้นวลจันทร์อ่าเรียบร้อยครับผมพุ่นนะ อุ้ยนางหัวใจครับพี่น้อง อ่าเรียบร้อยอันนี้ก็เขาครับพี่น้องโอ้เขาสามด่างเลยตอนนี้เอาให้เบื้องทางนี้ก่อนครับพี่น้อง อุ้ยนางหัวใจครับ อืออยู่บ่อยู่ ทางคุณน่าจะเป็นไอ้สวายเขาได้บ่สวายกับบึกครับพี่น้องทางทางหนึ่ง อุ้ยอยู่บ่อยู่ทางนี้คือกันครับพี่น้อง ว่าน่าจะเป็นสวายนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย น่าจะเป็น บิ๊กไวหรือเปล่าครับ บึกไว้บึกไว้บ่ <laughs> บ่ทันกับปลาบึกเลยพี่น้องมันสีออก คำๆนะ อืมเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ยอยู่บ่อยู่ล่ะ คนอยู่ถึกมองกับมัน
มันหลายพิเศษแล้วก็มัน
อ่ามันเป็นปลาบึกนะครับพี่น้องเนี่ยปลาบึกไงครับพี่น้อง อ่าใส่อยู่ประมาณสองสามโลครับพี่น้อง เราจะมีนวลจันทร์ครับ
เงินหลายหมองอื่น
กับปลานิ่นครับพี่น้องคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับเกือบเต็มเข่งครับพี่น้องเอ้าเนี่ยครับพี่น้องเบิ้งอีกเจ้าเพิ่นเอาขึ้นมาขายครับพี่น้องบรรยากาศซื้อขายปลาริมหนองครับ โอ้ ปลาปลานิ่นตัวงามเลย <laughs> ข่าวประมาณนี้แล้วพี่น้อง อ่าพี่น้องบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งเขาเจ้ามาซื้อปลา
เอาบานนี่ เจ้าตันทางเจ้าเราเห็นว่า
ครับพี่น้อง
สบายเจ้าขายในสบาย
มานี่มาเลยดอกนี่มานี่มาเลย
ครับพี่น้องเบิ่งสามตัวเก้าโล เบิ่งบ่พอ พอคู่หนึ่ง
ลักเอาเกือบไหม เกือบซุป
พอคู่หนึ่ง
สีส้ม พ่อว่าบอกไป
จะออกยาก
เจ๊ ข้าวประมาณนี้นะครับผม
ดูดิมันตัวแซลมอนด้วย
เต็มเข่งเลยครับ
ว่าป่าใหญ่เนี่ยประกาศมาไก่เลยเนาะเจ้า
ประมาณ สี่สิบบวกแล้วพี่น้องน้ำหนักมีแต่ป่าใหญ่เลยพี่น้อง
โอ้ยเพิ่นมาปล่อยปลาเพี้ยจะปลาเพี้ยใส่เราเพิ่นปล่อยปลา
อยากลาบปลาเพี้ยไหม
งานไม่ โอ้ตัวปลา
เห็นลูกเห็นหลานผู้สาวผู้สาวลูกกล้วยมาเนาะ
ครับพี่น้องสรุปไปเบื้องคร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะครับผม เจอกันบ่อนะครับผมสวัสดีครับ